สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Triumph Scrambler พันสองร้อย จากการใช้งานจริงของผมเป็นประจำทุกวัน เจ้าตัว Scrambler พันสองร้อย นี้ จากที่ผมได้ใช้งานมาในระยะเวลา สอง ปีกว่า ไม่ว่าจะเจอฝน เจอโคลน เจอน้ำ ผมก็สามารถไปได้อย่างง่ายดาย เวลาเจอฝนผมเปิดโหมด rain ผมก็ขับได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวล ถามว่าประมาทไหม ผมไม่ได้ประมาท แต่ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวรถ และผมคิดว่าผมเอาอยู่ในจังหวะฉุกเฉิน เพราะผมไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้น ส่วนโหมด road โหมดการขับขี่ปกติที่ผมใช้เป็นประจำ ในหมวดเนี้ยเราสามารถขับได้แรงติดมือเหมือนกันครับ ไม่แพ้โหมดสปอร์ตเลย คือในหมวดเนี้ยเราขับรถไปเรื่อยๆ จังหวะที่เราจะเร่งแซงเรากระแทกคันเร่งแค่ทีเดียว เราก็ไปถึงจุดหมายที่เราต้องการแล้ว ซึ่งความแรงของตัวเนี้ยแรงจริงครับ บิดทีนี่หน้าหงายเลยนะครับ ส่วนโหมดสปอร์ตนี่โอ้โหโคตรแรงเลยไม่ต้องห่วง แรงแบบแรงมากเลย แข่งกับสปอร์ตได้สบายเลยครับ ไม่ใช่ว่าอวยนะครับ แต่การใช้งานจริงที่ผมขับมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ส่วนระบบเบรกที่ให้มาพร้อมกับตัวรถ ผมว่ามันโอเคมากเลย เพราะว่าเบรกตัวเนี้ยส่วนมากใช้กับรถในสนามแข่ง แต่ให้มาในรถคลาสเนี้ย ผมรู้สึกว่าโอเค ความปลอดภัยที่ให้มานี่ถือว่าสุดยอดมาก เรื่องระบบ safety ของตัวรถ มี มีการควบคุมที่ดีมาก คือจังหวะที่เราล้อสะบัดหรือล้อหมุน เราก็สามารถกลับมาทรงตัวได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าเขามี traction control ควบคุมในส่วนนี้อยู่ ส่วนอัตราการกินน้ำมันก็ไม่ได้กินเยอะสักเท่าไหร่ ก็อยู่ในค่าที่พอรับได้ ส่วนเรื่องความร้อนของท่อ ตัวเนี้ยมีแน่ครับ เพราะว่ามันอยู่ระหว่างขาของเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราติดไฟแดงนานๆอย่างเงี้ย ความร้อนอยู่ระหว่างขา ตัวเนี้ยเราร้อนแน่นอนครับ ดีไม่ดีอาจจะไข่สุกเลยก็ว่าได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราขับออกไป เราก็จะเจอกับลมที่พัดผ่านเข้ามาผ่านเครื่อง ผ่านท่อและพัดผ่านความร้อนออกไป ในส่วนเนี้ยเราก็จะไม่รู้สึกร้อนขาสักเท่าไหร่ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ